ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่ในช่องกับ Snowbellz นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Highlight ในการที่ Sabo นะครับผมเพิ่งมาแบบเห็นเหตุการณ์ที่แบบป้าบอกว่ามีคนตีกันที่ตรงนี้นะครับผมก็เลยมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าไป บอกกูเข้าอะไรเงี้ย พ่อมึงโคตรเยอะ วิ่งติดศพไอ้เหี้ย แตกแล้ว แตกหมด ก็คือแบบ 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 โอ้ย หมอรักษาหน่อยฮะด่วนๆเลย หมอรักษาหน่อยด่วนๆเลยฮะ ก็คือแบบอืม
ไป
หมอฉีดยาหน่อยฮะขอเข็มใหญ่ๆเลยใหญ่เท่าบ้านเลย
ไม่ใช่หมอค่ะ
ไม่ใช่หมอ โจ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 
เจ็บมากปะ
โจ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 